ชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ต้องดูรายการนี้นะครับ รายการนี้ก็จะเสนอข่าวคราวทั้งภาคการเกษตรและนอกภาคการเกษตรเนี่ยมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเป็นตัวอย่างที่เราจะนำมาเสนอว่าเราทำอะไรเนี่ยต้องมีวิธีการแล้วก็ต้องมีแบบอย่าง เพื่อจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในวงการเกษตรของเราวันนี้เราต้องพูดคำเดียวว่าเกษตรกรต้องเป็นนักธุรกิจเกษตรครับ ซึ่งในวงการเกษตรกำลังขยายตัวเพื่อจะรองรับ ประชาคมโลก ประชาคมอาเซียนที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ประชาคมโลก ซึ่งเราก็ กำลังประกาศตัวว่าจะต้องเป็นซีดฮับคือจะต้องเป็นศูนย์กลางการค้าเมล็ดพันธุ์นะครับดังนั้นเรื่องของเมล็ดพันธุ์เป็นเรื่องที่สำคัญกันแล้วนะครับ ผลผลิตที่จะดีได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยเมล็ดพันธุ์ดี เมล็ดพันธุ์ดีประกอบด้วยอะไรบ้าง เรื่องนี้แหละครับเป็นสาระสำคัญที่ท่านจะต้องไปดูว่าอัตราความงอกมันเป็นอย่างไร เขาคุยกันอย่างไร นักวิชาการบอกอย่างไร วิธีการแนะแนวทางอย่างไร วิธีเลือกเมล็ดพันธุ์เนี่ยเลือกกันอย่างไร ถ้าหากว่าเราเก่งอย่างนี้ มีเลยครับที่เราไม่เป็นศูนย์กลางของอาเซียน การที่เป็นศูนย์กลางของอาเซียนได้นี่คือเป็นศักดิ์ศรีของประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ในวงเสวนาวันนี้เนี่ยยังมีเสวนาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันต่อไปนะครับ ไม่รอช้าครับ ผม ขอย้ายพื้นที่นี้ขึ้นสู่เวทีนะครับ ไปพบกันบนเวทีเลยครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ที่เรียกว่าเป็นคนที่ทำเมล็ดพันธุ์ทั่วไปเนี่ยจำหน่ายนะคะเราพยายามที่จะสร้างเขา จากเมล็ดพันธุ์ธรรมดาจากเมล็ดธรรมดาให้เป็นเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา สิ่งนี้เนี่ยกรมวิชาการเกษตรเนี่ยจะต้องเข้าไปให้ความรู้แล้วก็ติดตาม และกำกับแล้วก็ช่วยดูแลแต่จุดหนึ่งนะคะ คือดิฉันเคยเสนอโมเดลอันนี้ให้ในต่างประเทศเนี่ยเขาถามคำถามเลยว่าใครเป็นคน certify seed ให้กับกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้เพราะการขายเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันเป็นการขายที่ต้องถูกต้องตามกฎหมายซึ่งเราบอกว่าเรามีภาครัฐเรามีหน่วยงานของเราเนี่ยที่เราจะรับรองคุณภาพเมล็ดพันธุ์ให้เกษตรกรกลุ่มนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพยายามที่จะชักชวนให้กลุ่ม ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่เป็นเครือข่ายของเราเนี่ยเข้ามาขึ้นทะเบียนเป็นผู้รวบรวมเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราก็ certify ให้เขาว่าเมล็ดพันธุ์อันนี้คุณสามารถขายได้ตามกฎหมายอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราทำได้ค่อนข้างสำเร็จพอสมควรนะคะในระยะเวลาที่ผ่านมาก่อนที่โครงการซีดฮับจะเพิ่มขึ้น หรือแม้แต่การทำหมู่บ้านเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดลูกผสม เมื่อเช้าท่านอธิบดีก็ได้พูดแล้วนะคะว่าเราภาครัฐเราไม่ได้คิดว่าจะไปแข่งกับภาคเอกชน
ไม่ทำข้าวโพด
ที่จะทำพันธุ์ลูกผสมแต่ว่าสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อย
ของหมู่บ้านไม่ทัน
ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ดีได้เนี่ย เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ลูกผสมเราเข้าใจนะคะว่ามันมีราคาที่จะค่อนข้างแพงสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นภาครัฐตรงนี้เราเข้าไปในกลุ่มเกษตรกรรายย่อยที่เขา ขาดความสามารถในการที่จะเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ราคาแพง เขาก็สามารถที่จะช่วยทำให้มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ภายในชุมชนของเขาเองใช้ได้ ซึ่งจะลดต้นทุนได้ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราได้ดำเนินการผ่านมาค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นว่าถ้าเกิดว่าเรา สามารถสร้างความเข้มแข็งในประเทศเหมือนที่ท่านอาจารย์ผู้ดำเนินการเสวนาก็บอกว่าเราต้องมีขายืนอยู่ในประเทศที่เข้มแข็งก่อนที่เราจะมองหรือก้าวออกไปที่ประเทศต่างๆนะคะ ไทยเนี่ยเป็นผู้นำในการส่งออกเมล็ดพันธุ์ของอาเซียน เราส่งออกเมล็ดพันธุ์เป็นอันดับสามของเอเชียนะคะ แล้วก็เป็นอันดับที่สิบสองของโลก อาเซียนเป็นตลาดเมล็ดพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของบ้านเรา ล่าสุดข้อมูลก็คือว่าเราส่งออกเมล็ดพันธุ์ไปอาเซียนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตทั้งหมดนะคะ เมล็ดพันธุ์ส่วนใหญ่ถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่ายังไงเราก็ยัง คงความเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยประเทศต่างๆเขาก็ได้ตื่นแล้วนะคะ ตื่นพร้อมที่จะ ก้าวเข้ามาเป็น ส่วนแบ่งตลาดของเรา ถ้าเราหยุดเดินเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะตามเราได้ทันที เพราะฉะนั้นอย่างยิ่งเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าทำยังไงเราจะก้าวต่อไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่สะดุด ในการที่จะขับเคลื่อนให้ไทยเป็นซีดฮับเนี่ยนะคะ เรามีการพูดคุยกันในกลุ่มของ ภาครัฐ แล้วก็มีการหารือ หลายครั้งเหมือนกันในภาคเอกชนนะคะ ว่าเสาหลักของซีดฮับเนี่ยจะคล้ายๆกับปัจจัยที่ส่งเสริมการเป็นซีดฮับที่ท่านพาโชคได้พูดถึงนะคะ อันแรกก็คือเรื่องของงานวิจัยและก็พัฒนาด้านพันธุ์และเทคโนโลยี เราต้องมีพันธุ์ดี ออกมาอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงจะมีคนเนี่ยเข้ามาหาเราเข้ามาเป็น เอ่อเข้ามาเป็นลูกค้าของเรา ซึ่งแนวคิดของดิฉันเนี่ยการที่พัฒนาพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้เฉพาะของพันธุ์ลูกผสมที่เราจะต้องออกพันธุ์ออกมาอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้กระทั่งพันธุ์พืชผสมตัวเองเนี่ยในต่างประเทศ เท่าที่เคยมีประสบการณ์พูดคุยกับบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาสามารถทำธุรกิจเมล็ดพันธุ์พืชผสมตัวเองได้ เขาสามารถตั้งบริษัทที่ขายเมล็ดพันธุ์ถั่วพุ่มถั่วเขียวได้ เราก็ถามว่าแล้วเทคนิคของเขาน่ะทำไม เขาถึงทำได้ในขณะที่ประเทศเราเนี่ยบริษัทน้อยมากเลยที่จะสนใจทำธุรกิจตรงนี้ เขาบอกว่าเขามีเทคนิคก็คือว่าเขาจะต้องออกพันธุ์ใหม่อยู่เรื่อยๆ เขาต้องออกพันธุ์เกือบทุกปีเลยนะคะ เพื่อให้คนเนี่ยกลับมาซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ของเขา ก็คงเช่นเดียวกับที่ เราต้องออกพันธุ์มันสำปะหลัง ออกพันธุ์ถั่วเหลือง หรือออกพันธุ์ต่างๆเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้พันธุ์ดีๆเพิ่มขึ้น เสาหลักอันที่สองก็คือเป็นแลบที่ได้รับการรับรองคุณภาพระดับสากล ตรงนี้เรามองไปที่แลบของ อิสตา นะคะ ก็นับวันนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นความโชคดีที่เรามีบริษัทที่ได้รับรองแลบของ อิสตา เนี่ยอยู่สองแลบนะคะ แต่ภาครัฐเองเนี่ยเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะ ล่าสุดท่านอธิบดีก็ได้มอบให้ทางหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยทำโรดแมพการเข้าสู่ อิสตา ซึ่งเราก็ให้ให้คำสัญญากับท่านว่าภายในปี ห้าแปด เราจะมีแลบของราชการอย่างน้อยหนึ่งแลบที่ได้รับการรับรองของ อิสตา เพื่อช่วยตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ให้กับภาคเอกชนที่จะส่งออกเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการ อิสตา Certificate นะคะ ภายในปี ห้าแปด ก่อน เอ อี ซี จะเกิดขึ้นเราจะมีแลบของ อิสตา หนึ่งแลบที่โดยเป็นของภาครัฐ การเสริมสร้างสมรรถนะบุคลากรตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านพาโชคได้พูดถึงแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาคนขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการบริหารจัดการ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องการโลจิสติก หรือแม้กระทั่งการพัฒนาการนำเข้าส่งออกนะคะ ด่านตรวจพืชต่างๆ เราจะเป็นจะทำเป็น fast track ก็คือว่าทำให้การส่งออกเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้น การนำเข้าคล่องตัวมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับด้านเมล็ดพันธุ์ เรื่องของการปรับปรุงกฎหมายเนี่ย เอ่อเป็นสิ่งที่เราดูแลรับผิดชอบในกรมเนี่ยดูแลรับผิดชอบทั้งหมด หก ฉบับ แต่ว่าพรบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะมีแค่ สาม ฉบับ ก็คือพรบพันธุ์พืชคุ้มครองพันธุ์พืชแล้วก็กักพืชนะคะ สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของกระทรวงนะคะ การปรับปรุงกฎหมายเนี่ยกระทรวงมียุทธศาสตร์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยที่กระทรวงบอกว่าเราจะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆ เพื่อเอื้ออำนวยต่อการค้าและการลงทุน พร้อมกับการกีดกันลดการกีดกันทางการค้ากับการส่งเสริมการลงทุนของประเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทำงานที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวง การปรับปรุงกฎหมายเนี่ยทำได้ไม่ยาก ถ้าจะพูดก็คือแก้แก้กันไม่ยาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือว่าเราต้องคงเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆ ว่ากฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยจะมีเจตนารมณ์ออกมาว่าฉบับนั้นน่ะมีความต้องการหรือมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่ออะไรนะคะ เราก็ทำตรงนั้น ก่อนที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี เราทางกรมวิชาการเนี่ยเรามีการจ้างที่ปรึกษาทางกฎหมายนะคะ มาเช็คดูแล้วก็ดูว่าในกฎหมายทั้งหกฉบับเนี่ยกรมวิชาการเกษตรจะต้องปรับปรุงหรือแก้กฎหมายอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าสู่ เอ อี ซี นะทีนี้กฎหมายเนี่ยอันนี้เราเราแก้ตามที่ทางที่ปรึกษาเนี่ยได้วิเคราะห์แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราได้รับข้อร้องเรียนหรือว่าข้อ เสนอแนะจากสมาคมการค้านะคะ ก็ได้ทำหนังสือไปถึงทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้พิจารณากฎหมายที่มีผลกระทบต่อธุรกิจเมล็ดพันธุ์ ซึ่งในประเด็นต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เราก็ดำเนินการไปอย่างที่ท่านอธิบดีเมื่อเช้าก็ได้พูดถึงเรื่องของการแก้ของพรบกักพืชที่เราจะปลดล็อก ว่าการนำเข้าสิ่งต้องห้ามที่เป็น สิ่งต้องห้ามนะคะ เพื่อการวิจัยเนี่ยสามารถต่อยอดเป็นการค้า ท่านก็บอกว่าท่านจะทำให้ แต่ว่าในขั้นตอนตรงนี้เนี่ยมันต้องมีมาตรการต่างๆว่าการที่จะนำสิ่งต้องห้ามหลังจากเสร็จสิ้นการวิจัยแล้วนะนำไปเป็นการค้าอาจจะต้องมีมาตรการหรือมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรบ้างนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางเราคุยพูดคุยกันนะคะ ก็คือว่า ทำได้อีกทางหนึ่งคือการทำการวิเคราะห์ความเสี่ยงหรือ พี อาร์ เอ เนี่ยให้มันรวดเร็วมากขึ้นนะคะ โดยที่ขอให้สมาคมเนี่ยส่งรายชื่อพืชหรือศัตรูพืชให้เราเพื่อนำมาวิเคราะห์ความเสี่ยงในเบื้องต้นก่อน พอมาถึงขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยเราจะทำได้เร็วขึ้น ก็ทำให้การนำสิ่งต้องห้ามต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะคะ หรือพรบพันธุ์พืชเองเนี่ยพรบพันธุ์พืชก็มีหลายประเด็นที่ทางสมาคมได้สอบถามมานะคะ เรื่องการขอออกใบอนุญาตหรือการเพิกถอนใบอนุญาตต่างๆ ซึ่งทางเราเนี่ยก็ได้ตอบข้อตรงนั้นกลับไปที่ทางสมาคมเรียบร้อยแล้ว การคุ้มครองพันธุ์พืช อัปเดตที่สุดณวันนี้ก็คือว่าเราได้อยู่ระหว่างการปรับปรุงกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืช โดยที่ พยายามแยกในส่วนของการคุ้มครองสิทธิของนักปรับปรุงพืชออกจากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้การ การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น กับอีกประเด็นหนึ่งคือการแก้ไขคำนิยามของพันธุ์พืชพื้นเมืองทั่วไป ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการส่งไปที่กฤษฎีกาเพื่อตีความนะคะ อันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าในเรื่องของการปรับปรุงกฎหมาย ภาครัฐเองเนี่ยมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือภาคเอกชนในเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายเนี่ยให้มีความ คล่องตัวมากขึ้นในการทำธุรกิจ ค่ะในเบื้องต้นดิฉันขอ เรียน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดร.นารีลักษณ์นะครับ ก็หลายท่านโดยเฉพาะยิ่งทางด้านบริษัทเอกชนเมล็ดพันธุ์เนี่ย ก็มีความกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องของทางด้าน กฎระเบียบที่กำลัง กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คงจะได้ทราบว่า ทางด้านกรมวิชาการเกษตรนั้นก็มีขั้นตอนอยู่ในขณะนี้นะครับ ในการที่จะปรับปรุงกฎหมายทั้งพันธุ์พืชทั้งคุ้มครองพันธุ์พืชแล้วก็กักพืช อันนี้คาดว่า พอมีแนวไหมครับว่าการแก้ไขและปรับปรุงกฎระเบียบทั้งหลายพวกนี้พรบทั้งหลายนี้นะครับ กระบวนการตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลา มากน้อยแค่ไหน เพราะ การแก้ไขกฎหมายต้องผ่าน ต้องผ่าน สภาใช่ไหมครับต้องผ่านสภา
ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการแก้กฎหมายเนี่ยอย่างที่ท่านได้ทราบนะคะว่ามันมีขั้นตอนแล้วก็เริ่มตั้งแต่คณะทำงานต้องผ่านคณะทำงานผ่านคณะอนุกรรมการผ่านคณะกรรมการ แล้วไปถึงครม.ไปบางครั้งเนี่ยต้องให้กฤษฎีกาตีความ ก่อนที่จะประกาศใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละฉบับเนี่ยดิฉันไม่กล้าที่จะบอกว่าเมื่อไหร่นะคะ มันขึ้นอยู่กับเนื้อหาสาระที่เราแก้ไขด้วยค่ะ
แต่ตอนนี้อยู่ในขั้นของกฤษฎีกาแล้ว
ค่ะ ของคุ้มครองไม่ค่ะ
ทั้งหมดไหมครับหรือว่า
ของคุ้มครองพันธุ์พืช
เฉพาะ คุ้มครองพันธุ์พืชก็คงต้องใช้เวลาทีนี้ในช่วงที่กำลังคอยการปรับปรุงกฎหมายอันนี้เนี่ยจะมีช่องอะไรที่ทำให้เร็วเร็วขึ้นไหมครับ ยังไม่ชัด <laughs> ต้องให้ท่านอธิบดีตอบนะ <laughs> ครับขอบคุณครับท่านดร.นรีลักษณ์นะครับก็ไปที่ทางท่านดร.อนันต์อโนดมนะครับนายกสมาคมพืชสวนถ้าจะมีมุมอย่างไรมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรา จะก้าวไปสู่ความฝัน อันยิ่งใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะเป็นซีดฮับ ไม่เพียงแต่อาเซียน แต่ระดับเอเชียแปซิฟิกนะครับซึ่งเป็นเป็นความฝันที่เราจะต้องช่วยกันผลักดันนะครับขอเชิญท่านดร.อนันต์ครับ
กราบเรียนท่านอาจารย์ดรโอฬารชัยประวัตินะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมมีเอกสารซึ่งได้ ทางขอบคุณทางสมาคมเมล็ดพันธุ์นะที่ได้ช่วยจัดทำเป็น hard copy ให้กับทุกท่านนะครับ เอกสารที่ได้มอบไว้ให้นั้นไม่มีชื่อผู้เขียนนะฮะ เพราะว่ามีหลายท่านที่ได้ร่วมกันทำ ก็คือบุญ ไพศาลนะครับหรือแอดดี้ นะ แล้วก็ดรเกรียงศักดิ์ กับนาธาราดลนะ ซึ่งท่านเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นก็ได้ฝากไว้ ดรบุญญานาถนะครับแล้วก็กับผมเองด้วยนะฮะ ที่ได้เรียบเรียงนะครับมาเป็น written paper เพื่อที่จะให้ เป็นสิ่งที่คิดว่ามีความชัดเจน นะครับมี direction ในการที่จะ ได้เสนอนะครับว่าการที่จะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ของเอเชียแปซิฟิกนั้น นะควรจะมีอะไรบ้าง ในประการที่สองความจริงหัวข้อนี้นะครับผมเรียนนะครับว่า ควรจะเป็นดรเกรียงศักดิ์ท่านมาเป็นผู้บรรยายมาเป็นผู้ร่วมเสวนานะ นะครับแต่ว่า ท่านไม่อยู่แล้วก็ผมก็เกรงใจทางคุณวนิดานะครับ ที่ได้ไปหาผมหลายครั้งนะก็ขอให้ผมขึ้นมา เพราะว่าความรู้สึกก็คือว่า พูดมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ได้พยายามต่อสู้มาโดยตลอด มันก็เริ่มเกิดความเบื่อหน่ายในการที่จะมาพูดจาในที่นี้ ประการที่สาม สิ่งสำคัญที่ผมได้เรียนคุณวนิดาแล้วก็ว่า ถ้าเราเล่าเองพูดเองฟังเองนะฮะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ เพราะว่าเวทีของ ผมรู้สึกเราเป็นวิธีของ เอ่อพวกเราชาวเกษตรนะเราจะพูดเองฟังเองกันตลอด นะครับเขาเรียก inbreed นะฮะ คือพูดจนเบื่อฟังจนเบื่อ นะครับแล้วก็ speaker ก็คนเดิมๆผมจึงได้เรียนนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเชิญท่านอาจารย์ดรโอฬารมา เพราะว่าวันที่ท่านไปบรรยาย ให้แก่การจัดประชุมวิชาการพืชผลแห่งชาติครั้งที่สิบสองที่ไบเทคนะ โดยสมาคมพืชผลผู้จัดเนี่ยท่านได้ให้ข้อคิดที่ดีมากเลย นะครับในมุมมองของท่านเนี่ยท่านมีบทบาท ที่ทางพี่ก็ได้อ่านประวัติของท่านเนี่ยนะ ท่านเป็นนักวิชาการท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ท่านเป็นนักบริหาร ท่านก็อยู่ฝ่ายการเมืองด้วย วันนี้ดีใจที่ท่านมาแต่ผมกราบเรียนท่านว่าท่านพูดจบท่านอย่าเพิ่งกลับนะฮะ ถ้าท่านกลับท่านจะไม่ได้อะไรเลย นะในการที่จะได้รับรู้ว่าสิ่งที่ต้องการคือให้ท่านสะท้อนสิ่งเหล่านี้ ไปสู่รัฐบาล ท่านทำได้มากมายเลยครับ ดังนั้นผมก็กราบขอบพระคุณท่านนะ ในท่านที่ได้มานั่งอดทนฟังในสิ่งที่ท่านบอกว่าท่านมีความเข้าใจน้อย แต่ถ้าท่านนะไม่ฟังท่านจะท่านจะไม่เข้าใจเลย นะครับผมอยากให้เป็น two way ก็คือพวกเราฟังท่านท่านก็ควรจะฟังพวกเราด้วย นะครับผมเคยเป็นข้าราชการมาก่อน นะรู้สึกนะที่พอข้าราชการอธิบดีพูดปั๊บกลับเลย ผมเป็นข้าราชการที่นั่งฟังได้ตลอดทั้งวันนะ ทำให้ผมค่อนข้างจะเข้าใจประเด็นที่เป็นความ นะต้องการนะของทางฝ่ายผู้ร่วมสัมมนาข้อเสนอต่างๆ ในสิ่งที่ผมจะนำเสนอก็คงจะไม่ยาวมากนัก แต่ที่จะต้องพูดก็เพราะว่ามีเรื่องที่เกี่ยวข้องกันสามขั้นตอนเรื่องอดีต เพราะผมเป็นคนมีอดีตยาว นะครับอนาคตสั้นนะท่านอาจารย์ นะครับดังนั้นนะอย่ารำคาญนะ เพราะสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือถ้าเราไม่พูดถึงสิ่งที่เป็นมาเราจะเข้าใจว่าเรื่องซีดฮับนี่นะครับ เรื่องของโอกาสประเทศไทยนะมันเป็นเพียงความคิดที่เพิ่งเริ่มต้นแต่ว่าได้มีธรรมนานแล้ว และณวันนี้นะครับ ผมฟังทางท่านดรนริยะพูดดูมันมีความหวัง มีอนาคตแต่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่า something missing หลายสิ่งหลายอย่างหายไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะขอนำเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับว่า อดีตนะครับการวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชเนี่ยนะ ทำมายาวนานมากอาจารย์ ประเทศไทยเราเคยมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาพันธุ์ข้าว นะครับ แล้วก็การประกวดพันธุ์ข้าวครั้งแรกของโลกเลยนะครับ ที่เมืองเรจิน่าประเทศแคนาดาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อาจารย์นะ นับมาก็กี่ปีเนี่ยแปดสิบปีแล้ว ประเทศไทยได้รับรางวัลชนะเลิศนะ ก็คือพันธุ์ข้าวกิ่งแก้ว นะครับ และก็ใช้ตรงนั้นพัฒนาพันธุ์ข้าวมาวันนี้ประเทศไทยได้กล่าวได้ว่ามี พันธุ์ข้าวหลากหลายที่สุดในโลก เราสามารถปลูกข้าวได้มาจนทำให้การส่งนั้นผู้ต้องการที่ซื้อข้าวไทยเลือกได้เลยว่าจะเอาพันธุ์ข้าวอะไร เราทำได้ ผมจะเรียบเรียงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะครับกรมวิชาการเกษตรได้จัดตั้งขึ้นมาเนี่ย นั้นการวิจัยพันธุ์ในส่วนกรมวิชาการเกษตรมันก็เริ่มมานะเป็นระบบนะเรามีสถาบันวิจัยพืชใช่ไหมครับ ทั้งในเรื่องของพืชสวนพืชไร่นะครับ ข้าว ยางพาราแล้วก็แล้วก็หม่อนไหม และการวิจัยก็เลยใช้พื้นฐานของโครงสร้างที่เราได้จัดทำกันก็มีศูนย์วิจัย นะครับศูนย์ทดลองนะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ผมกราบเรียนว่าใช้ระบบตรงนี้มานะมันเป็นระบบของประเทศอเมริกา นะครับโครงสร้างของการวิจัยนะ จะเป็นรูประบบของทางยุโรปอเมริกาและก็ทางด้านของออสเตรเลียเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับในขณะนั้นเนี่ยข้าราชการมักจะได้ทุนการศึกษา นะไปที่ ยู พี ท่านครับนะรอสมันยอสซึ่งก็เป็น ของฟิลิปปินส์นะฮะในระยะต่อมานั้นนะครับนักเรียน ของที่จบเกษตรถ้าได้ทุนก็จะไปอยู่ที่อเมริกาอยู่ออสเตรเลียค่อนข้างจะเยอะ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้มีการวิจัยพันธุ์ทำยังไงถึงจะเอาพันธุ์ที่ได้มีการวิจัยพัฒนาเนี่ยไปสู่การขยาย เมื่อปี สองห้าหนึ่งเก้า กรมส่งเสริมเกษตรได้มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยพืชขึ้นมา เพื่อที่จะทำพันธุ์ขยายแล้วก็ทำพันธุ์ส่งเสริมไปสู่เกษตรกร โดยรับเมล็ดพันธุ์หลักนะจากกรมวิชาการเกษตร นะครับแล้วก็ ดำเนินการนะจากการทำเป็นพันธุ์ขยายแล้วก็ไปสู่ เรื่องของการกระจายเมล็ดพันธุ์ดีไปสู่เกษตรกร เมล็ดพันธุ์ข้าวท่านครับหนึ่งกิโลหนึ่งตันนี่นะฮะขยายไปได้ประมาณสี่สิบตันนะ หรือห้าสิบตันนะ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์คัดนี่นะเมล็ดพันธุ์หลักจะต้นทุนสูง นะครับผมได้ประเมินตอนที่ทำราชการอยู่นะหกหมื่นกว่าบาท นะต่อหนึ่งตันสำหรับเมล็ดพันธุ์หลักนะ แต่เมล็ดพันธุ์หลักไปสู่พันธุ์ขยายเนี่ยนะได้ประมาณ สี่ห้าสิบ เท่าเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก สำหรับการกระจายพันธุ์ดีไปสู่เกษตรกร ในขณะเดียวกันนั้นนะครับกรมส่งเสริมการเกษตร นอกจากจะตั้งศูนย์วิจัยพืชมา รวมทั้งหมดปัจจุบันนี้นะครับเสียดายว่า ย้ายไปอยู่กรมการข้าวหมดเลย นั้นเมล็ดพันธุ์ขยายที่จะเอาไปทำเมล็ดพืชอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ภารกิจหน้าที่ของกรมการข้าวแล้ว มันก็เป็นปัญหาอย่างที่อาจารย์ในรักพูดถึง ผมจะตั้งคำถามและใครจะทำพันธุ์ขยาย กรมวิชาเกษตรไม่มีโอกาสนะฮะ เพราะว่ามันมันมันไม่มีโครงสร้างมันไม่มี ศูนย์ อุปกรณ์ในการที่ทำพันธุ์ขยาย ในขณะเดียวกันทางด้านพืชสวน กรมส่งเสริมที่จะตั้งศูนย์ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์พืชสวนขึ้นมา เพื่อกระจายพวกพันธุ์ไม้ผล ไปสู่เกษตรกร พันธุ์ไม้ผลนั้นก็เป็นเรื่องของเกษตรกรด้วยฮะ กับการ คัดพันธุ์นะ เป็นแบบระบบ selection เนี่ยนะครับ แล้วก็กระจายออกไปรวมทั้งพันธุ์หม่อนไหมด้วย และก็ยางพาราด้วยนะครับ ดังนั้นจากที่ผมได้กราบเรียนนะครับว่ามันก็เกิดกระบวนการเชื่อมโยง ระหว่างพันธุ์หลักจากการวิจัย นะซึ่งมีการศึกษาด้วย มันเกษตรศาสตร์ก็ทำเยอะ นะครับแล้วก็ไปสู่พันธุ์ขยายและสู่พันธุ์ส่งเสริม แล้วก็ในช่วงต่อมาเอกชนเข้ามาร่วม เมื่อปี สองห้าสองเจ็ด นะครับ นโยบายการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ลูกผสมเกิดขึ้นนะ ผมได้เจออาจารย์มนตรีเมื่อสักวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พูดถึงอดีต นี่คืออดีตนะ อาจจะแก่ไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนจะต้องทราบ คนรุ่นใหม่ต้องเข้าใจว่าพื้นฐานการพัฒนาพันธุ์นั้นมันเริ่มมันมาจากเป็นระบบ แล้วก็ได้เจอคุณวิชัยเมื่อกี้ พูดถึงเรื่องการ ดำเนินการเรื่องข้าวโพดผสมสู่เกษตรกร ในครั้งนั้นผมจำได้ว่าเราประชุมกันที่โรงเรียนเตียวอันจังหวัด สระบุรี ผมเป็นผู้อำนวยการกองแผนงาน ดร.เถลิงนี่นะครับท่านปลัดกระทรวงเกษตรนะเป็นประธานนะ แล้วก็มีทางเครือจุลโภคภัณฑ์ไปร่วม จากการที่ได้ดำเนินการในเรื่องของว่าเราจะต้องเดินหน้าไปสู่การกระจาย แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาพันธุ์จากพวก พวกพันธุ์พันธุ์ที่เป็นคอมโพสิตนะพันธุ์เปิด จะสู่ผสมจึงเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ต่อมาจากแนวนโยบายดังกล่าวนั้นนะครับได้เกิดโครงการชลประทานขึ้นมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มันจึงมีความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวเรื่องวิจัยและพัฒนาการส่งเสริมเอกชน นะครับก็เข้ามาร่วมนะบริษัทผลิตเมล็ดพันธุ์มากมายทั้งนั้นเข้ามา แล้วก็สถาบันการเงินธกส แล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการที่จะออกเมล็ดพันธุ์ดีนะครับไปสู่การพัฒนาผลิตของตนเองณวันนี้นะครับ ถามว่ามีไหมครับ ไม่มี หน่วยงานหนังถือกฎหมาย ผมเพิ่งรู้ครับว่าตอนที่เป็นข้าราชการผมไม่รู้ว่าผมมีอำนาจมากขนาดนี้นะ แต่วันนี้ผมฟังทุกคนใช้กฎหมายหมดเลย ผมจึงเพิ่งรู้ท่านท่านโบราณว่าผมนี่ พลาดไป ตอนเป็นข้าราชการผมจะใช้อำนาจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่เคยใช้เลยแปลก แต่สิ่งเกิดขึ้นก็ว่าสามารถทำงานได้มันคืออะไร ก็คือการที่เรารับฟังอะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่จะใช้กฎหมายเพื่อที่จะไป ทำกำจัดคนไม่ดี แค่กฎหมายสนับสนุนคนดี ดังนั้นจากเรื่องดังกล่าวจึงมีการ ท่านเชื่อไหมครับว่าเกิดการกระจายพอดีมากมายเลย การส่งเสริมการเพาะลูกผสมเนี่ย ที่เราเคยใช้พวกพันธุ์สุวรรณหนึ่งใช่ไหมอาจารย์วิจิตรใช่ไหมพวกพุทธตลาดห้าเนี่ย ท่านโบราณกิโลกรัมละเจ็ดบาท แต่ผลผลิตต่อไร่เนี่ยแค่สามร้อยกิโลกรัม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยังเกิดการกระจายลูกผสมเดี่ยวๆไป แล้วก็จากกิโลกรัมละเจ็ดบาท แต่ตอนใช้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ยอมซื้อ แต่เราส่งเสริมก่อนนะ ร่วมกันนะ เอกชนต้องการพันธุ์ดีกระจายมา มา แต่ต้องร่วมถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยนะ ฝ่ายรัฐเนี่ยร่วมลงไปเพื่อไปบอกพี่น้องเกษตรกร แต่ถ้าเขายังสงสัย ก็รัฐบาลก็ให้เงินมาซื้อเมล็ดพันธุ์มานะครับ แต่ว่าส่งให้เราราคาถูก แล้วก็ธกสให้เป็นสินเชื่อ เขายอม ซื้อ สามสิบห้า บาท แล้วก็มามาถึงระยะของ double cross ต้องเอ่ยนามเลย ซี พี นะครับ Pacific นะครับ คากิลนะ ไพโอเนีย ลงไปเยอะเลยครับ แข่งขันกันนะ กสเป็นผู้เลือก แต่ถ้าไม่ทำอย่างนี้เขาจะมีโอกาสได้เลือกไหม ไม่มีโอกาสเลย วันนี้
จบแล้วครับจบอย่างไม่จบนะ <laughs> จบแบบไม่จบก็คือเวลาจบซะก่อนเวลาหมดเวลาเสนอรายการก็ลงหมดนะแต่เวลาของการเสวนาสนทนากันในห้องเนี่ยยังไม่หมดแต่เราก็ยังมีก๊อกต่อไปเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็คณะผู้จัดทำรายการก็เราขออนุญาตท่านลาไปก่อนเพื่อจะมาพบกันใหม่ในวันต่อไปสวัสดีครับ
รวยไม่หยุดใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่